การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันหน้าตาใหม่ คิดว่าคงเป็น section สุดท้ายนะครับของวันนี้ เอาละกำลังจะขึ้น section สุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือ section สี่จุดหก ในส่วนแบบฝึกหัดนั้นครูจะแจกให้พวกเรา ในชีตนะครับกำหนดว่าให้ทำข้อไหน อ่ะวันนี้ สี่จุดหก นะครับการหาอนุพันธ์โดยปริยาย นะครับ implicit differentiation มาพิจารณา สมการนี้ครับสมการ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ดูนะครูจะอธิบายสมการนี้ก่อน สมการ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง x กำลังสอง บวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง สมการนี้ให้กราฟเป็นวงกลม จุดศูนย์กลางที่จุดศูนย์ศูนย์รัศมีหนึ่งหน่วย วงกลมรัศมีหนึ่งหน่วย ไม่เป็นฟังก์ชัน เพราะ x หนึ่งค่าจะได้ y สองค่าเห็นไหม หนึ่งค่าของ x จะมี y สองค่าไม่เป็นฟังก์ชัน สมการนี้สมมูลกันกับเราเอา x ย้ายไปลบ y กำลังสองเท่ากับหนึ่งลบ x กำลังสอง y เดียวค่าเดียว y เดียวบวกหรือลบ square root ครูเขียนไม่สวยเอาใหม่ y เดียวเท่ากับบวกหรือลบ square root หนึ่งลบ x กำลังสองเห็นไหม x หนึ่งค่าจะให้ y สองค่า ไม่เป็นฟังก์ชัน แต่ถ้าเราจะเอาเฉพาะค่าบวก ถ้าเอาเฉพาะค่าบวก y เท่ากับบวก square root หนึ่งลบ x กำลังสองก็จะเป็นวงกลมครึ่งบน รวมทั้งจุด y เท่ากับศูนย์ด้วย เห็นไหมเป็นฟังก์ชัน แต่ถ้าเอาเฉพาะค่าลบค่าลบ y เท่ากับลบ square root หนึ่งลบ x กำลังสองก็จะเป็นครึ่งล่างครึ่งล่างรวมทั้งที่ y เท่ากับศูนย์ด้วย ก็จะเป็นฟังก์ชัน ฉะนั้น เวลาเขาเขียนฟังก์ชันนักศึกษาจะไม่ไม่เห็นในหน้าตา x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งจะเห็นบ่อยๆก็คือหน้าตานี้ เวลาเจอการ integrate มักจะเจอรูปแบบนี้นะครับ หลัง midterm เราได้เรียนนะครับการ integrate อ่า มันมีฟังก์ชัน ความหมายเขาก็คือมีฟังก์ชันแฝงอยู่ในสมการนี้ แต่เราไม่ต้องไปแยกออกมาว่า y เท่ากับแล้ว diff แล้วหา dy by dx ไม่ต้อง อันนี้ก็เหมือนกันแยกเป็น y แล้วหา dy by dx ไม่ต้อง หลักการก็คือหาอนุพันธ์ตรงนี้เลย นี่แหละเขาเรียกว่าการหาอนุพันธ์โดยปริยายคำตอบมันจะตรงกัน เห็นไหมครับ ความเดิมของเราจะเป็น y เท่ากับแล้วหา dy by dx แต่ความใหม่ ปะปนกันในนี้บังเอิญฟังก์ชันนี้ยังมาแยก y เท่ากับได้ แต่บางฟังก์ชันแยกไม่ได้เลย อย่างเช่น y ยกตัวอย่างนะ อันนี้ยกตัวอย่างยังมีตัวอย่างต่อๆไป เอาเขียนตัวอย่างต่อไปให้เห็นเลย อย่างเช่น อย่างเช่นนะ ว่าเอาเขียน y บวก y กำลังสองบวก sin y เท่ากับ ห้าเอ็กซ์ อย่างนี้เห็นไหมครับ เราจะแยกมาเป็น y เท่ากับ ยากเลย เพราะฉะนั้นไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องเขียน y เท่ากับแล้วหา dy by dx หาอนุพันธ์เลย นี่แหละเรียกว่าการหาอนุพันธ์โดย ปริยาย อ่าดูนะ หาให้เห็นเลยนะ ดูครับตรงนี้ครับ สมการ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งเรา diff ซ้ายมือเทียบกับ x เท่ากับ diff ขวามือเทียบกับ x แจกแจงเข้าไป diff x กำลังสอง by dx บวก diff y กำลังสอง by dx แต่ แต่ถ้าอ่านอย่างนี้นักศึกษาจะพลาด diff y กำลังสอง by dx ปุ๊บนักศึกษาไม่รู้เลยว่าจะตอบอย่างไร ต้องให้รู้ว่าไม่มีในสูตร นักศึกษาต้องอย่าลืมกฎลูกโซ่ ต้องมองเป็น diff u กำลังสอง by dx ก็จะได้ สอง u du by dx เห็นไหมครับ ถ้าไม่ใช้กฎลูกโซ่เราผิดเลยนะ บางคนไม่เผลอนึกว่าได้ สอง y เฉยๆนี่ผิด เห็นไหมครับ หรือบางคนมองผิดอีกต่างหากนึกว่า y นี่เป็นค่าคงตัว diff y กำลังสอง by dx ได้ศูนย์นี่ไม่ใช่นะ y เป็นฟังก์ชันนะครับ ฉะนั้นมองเป็นกฎลูกโซ่ diff u กำลังสอง by dx เท่ากับ สอง u du by dx อันนี้ diff ธรรมดา diff สอง x by dx ได้ โทษ diff x กำลังสอง by dx ได้ สอง x ตรงนี้ก็เป็น สอง u du by du by dx ก็คือ dy by dx นั่นเอง และขวามือ diff หนึ่ง by dx เท่ากับศูนย์ เราอยากรู้ dy by dx ก็เอาลบ สอง x ย้ายมาเออโทษเอาบวก สอง x ย้ายมาเป็นลบ สอง x เอา สอง y ไปหาร ก็จะได้ทอนกันไปสองได้ลบ x ส่วนสองส่วน y เห็นไหมครับอย่างนี้เรียกว่าการหาอนุพันธ์โดยปริยาย ครูมีในนี้เพียงสามตัวอย่างก็จะหมดสำหรับ section นี้ ตัวอย่างแรกเลยโอ้อยู่นี่เองที่ครูมอง